ริวโซเคนหรือพลังกรงเล็บมังกร ความสามารถอันน่าเกรงขามจากการฝึกฝนของซาโบ ที่สามารถบดขยี้ได้กระทั่งศอกของเบอร์เจส และใบมีดฉลามของพลเรือโทได้อย่างง่ายดายวันนี้ใน Blox Fruits นะฮะเราเดินทางมาถึง อี พี สุดท้ายของซาโบกันแล้วนะครับ เราจะใช้พลังหมัดมังกร V สอง กันนะฮะฟาเวล พันห้าร้อย ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เวลตันกันไปเลย มาดูนะครับว่าจะยากขนาดไหนกันเชียวนะฮะเหมือนเดิมนะครับไอ้นี้ผมแจกนะครับเพียงตอบคำถามว่าถ้าหากคุณใช้พลังหมัดมังกรได้เนี่ยจะใช้ใส่ใครเป็นคนแรก คอมเมนต์ของใครโดนใจที่สุดก็เอาไอดีนี้ไปเลยนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกับช่องนี้แล้วไปดูกันเลย อี พี สุดท้ายแล้ว Let's go ตูมร้านระเบิดและที่ลาวาบักร้านรับเติม Robux สุดเฟี้ยว rate โคตรสูงของโคตรดี ไม่โกงแน่นอนพันเปอร์เซ็นต์แถมยังรับกด game pass อีกเป็นร้อย map เช่น Blox Fruits คิงสังกะสี ออสตุย ยังไม่จบนะไอ้น้องยังมีไอดีไก่ตันขายอีกด้วยสำหรับคนที่อยากจะเป็นเทพเจ้าเร็วๆ ไม่ซื้อวันนี้เลยจะซื้อวันไหนไปซื้อได้แล้วที่ลาวาบักลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เดินทางมาถึง อี พี สุดท้ายกันแล้วท่านผู้ชมครับก่อนอื่นเราต้องไปแต่งตัวเป็นซาโบร่างที่ไปเป็นเดดโรซ่าก่อนท่านผู้ชมครับมาในนี่เลยฮะ map อานิเมะดีซุยครับผม map กูเองฮะสำหรับคนชอบคอสเพย์นะจ๊ะเดินมาเลยครับผมที่โซนวันพีซหรือ warp มาก็ได้นะครับซาโบของเราก็จะมีทั้งหมดสองเวอร์ชันนะฮะนี่เลยเวอร์ชันนี่เลยครับผมเขาเรียกอะไรนะเวอร์ชันลูซี่ท่านผู้ชมครับสามารถกด try on ทดลองใส่ดูก่อนได้ หรือซื้อของภายใน map ได้เลยนะครับของทุกชิ้นที่ซื้อภายใน map นี้นะฮะสามารถเอาไปเล่น map อื่นได้เลยทันทีนะจ๊ะไม่ต้องมานั่งหาของเองไง map เราหาให้แล้วนะครับเข้ามาได้เลยนะฮะลิงก์ map อยู่ด้านล่างนะจ๊ะเข้ามาใน Blox Fruits ก็ต้องมุ่งหน้ามาที่เกาะนี่เลยครับผมบ้านผีสิงนะฮะเออหอแต๋วแตกแหวกนรกนะครับที่นี่ไม่ใช่นะครับเออเกาะผีสิงเราต้องมาฟาร์ม bone นะครับ bone ก็คือเออเขาเรียกอะไรกระดูกนะครับเพื่อจะไปสุ่มนะจะใช้หมัดนะครับมังกร V สอง นั่นเองนะครับเราต้องสุ่มที่นี่เพื่อให้ได้นะครับเอ่อลูกไฟนะครับไปซื้อนั่นเองนะซึ่งมันยากมากเลยนะครับกู spoil เลยแล้วกันว่ากูใช้เวลาตรงนี้อยู่สองวันครับผมในชีวิตจริงนะฮะกูเกลือขนาดนั้นเลยเหรอวะกูถามจริงไอ้ช่องเกเรซินเนี่ยในแต่ละครั้งเราสามารถใช้ bone ในการสุ่มได้ทั้งหมดห้าร้อย bone นะท่านผู้ชมนะซึ่งมันจะ cooldown ทั้งหมดสองชั่วโมงด้วยกันถ้ามึงสุ่มไม่ได้ลูกไฟแล้วก็มึงก็ต้องรอสองชั่วโมงแล้วนี่กูได้เปรตอะไรมาวะเนี่ยของอะไรก็ไม่รู้นะเอามาจำเปรตอะไรแฟก fragment กูมี Robux ซื้อเองครับพี่ไอ้แก มึงให้อะไรกูมาในแต่ละอันเนี่ยกูถามจริงเหอะมึงดูดิท่านผู้ชมเออกูจะบ้าตายรายวัน ห้าร้อย bone กูนะครับฟาร์มตั้งนานไม่ได้เปรตอะไรเลยนะฮะเออและนี่ครับผมกูได้ที่เสกบอสเคียวมากูต้องการซะที่ไหนล่ะพี่เฮ้ยกูต้องการลูกไฟไปซื้อทากอนทารอนหมักกร V ทู กูโอ้โหเสกเล่นแม่งเลยแล้วกันข้ามมาวันที่สองเลยแล้วกันครับผมนี่ฮะกูได้ทั้งลูกไฟได้ทั้งที่เสกบอสเลยแหมวันนี้ดวงดีครับผมนะแต่ก็ยังมีให้สุ่มอีกนิดหน่อยนะครับอีกสองร้อย bone แล้วก็จัดไปเลยละกันนะครับเผื่อจะได้ของดีของเด็ดนะครับเมืองเออพัทยโสธรอะไรไม่ได้กูมั่วพูดมั่วอีกแล้วแล้วนี่เป็นเป็นนี่นะครับโอเครอบสุดท้ายแล้วครับป้ามได้ fragment ไปครับโอเคไปไปซื้อกันดีกว่าครับผมดากอนทารอนนะฮะและคนขายมันก็เสือกไปอยู่เปรตอะไรบนนี้วะเนี่ยเฮ้ยมึงขายได้จริงหรือว่าอยู่บนนี้โอเคเราก็เอาลูกไฟของเรานะฮะไปถวายให้มันนะครับนะแล้วมันก็บอกว่ามึงเอาตังมาสามล้านกับ ห้าพัน fragment นะครับเราก็ได้มาแล้วฮะดากอนทารอนนั่นเองนะครับโอเค อยู่สูงไม่พอยังหลอกแดกตังกูอีกนะครับกูละเพียงจริงเลยมอนเกมนี้นะครับโอเคต่อไปเราเอานี่ครับผมที่เสกบอสเคียวนะครับไปเสกหน่อยแล้วกันเผื่อเราจะได้เคียวไงเออโอเคเสกไปเลยนะครับไปตีบอสเคียวกันดีกว่าท่านผู้ชม let's go เมียเวลพันห้าตีบอสเคียวแล้วเป็นไงเราร้อยแรงแกงหูกันเลยทีเดียวนี่แต่ลืมไปว่าเกมนี้ไม่ใช่ชื่อ Blox Fruits แต่มันชื่อว่าโปฟุตนะท่านผู้ชมครับกูยังไม่ทันได้ตีเลย <laughs> โปตีซะแล้วเหยียดเมมกูละเพียเลยเราไหนมาดูดิว่าหมัดมังกร v2 ของเราจะเก่งขนาดไหนกันเชียวนะฮะกับวัยรุ่นพาบีเซโตะตึงๆคิดว่าเท่หรือพาดาบของพ่อนะ ดาบในตำนานมึงเอามาถือเล่นได้ไงของมึงของเก๊หรือเปล่าฮะตามตลาดนัดอะไรลอยอะไรเงี้ยนะครับนี่กูต่อยทีเดียวครับมึงดูดิมัตเตอรี่ขึ้นรัวๆเลยครับท่านผู้ชมครับเอ้ยหมัดนี้มันโคตรเจ๋งสมแล้วครับหมัดที่มันอยู่โลกสามเนาะมันก็ต้องเจ๋งอยู่แล้วดิว่าเออโคตรตึงโคตรอันตรายฮะเออแต่งตัวเป็นซาโบแล้วโคตรเข้าเลยว่ะต่อยไปเลยอยากได้ skill แรกแล้วพี่สัตว์โอ้หวดยับยับหวดยับยับนะฮะไล่ไถไล่ไถนะครับโคตรแรงนะครับเหมือนถึงกูเนี่ยนะครับเกือบตายได้เวลาหวดกับบอสตัวแรกของโลกสามแล้วท่านผู้ชมครับวัยรุ่นใช้ผลเปรตอะไรก็ไม่สนใจแล้วครับกูก็หวดเลยแล้วกันตอนนี้เราได้ skill Z แล้วครับผมเป็นการนี่ฮะไปตบคู่ต่อสู้นะครับยัดพลังนะครับผลรัวๆมึงดูดิไฟ burn เป็นสีน้ำเงินเลยกูนึกว่าเออเคเมชั่นนะครับจากไมฮีโร่นะครับเอออันนี้มันโทยะหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยโทโรโลกิโชตูดหรือเปล่ามึงเนี่ยแต่ไม่ใช่ฮะท่านผู้ชมครับเราก็ต่อยตายเลยและเราก็ฟาร์มยามาจนถึงเลเวล หนึ่งพันหกร้อยสี่ แล้วนะครับตอนนี้เรามาที่เกาะสตรีนะครับเกาะที่มีผู้หญิงแข็งแกร่งกว่าผู้ชายล้านเท่านะครับมึงดูดิผู้หญิงถือดาบมึงคิดดูแล้วกันก้าวเขาเป็นมัดๆนะฮะโอ้โห วัยรุ่นใจเกเรหวั่นไหวกันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับกูแล้วเราได้ skill สองแล้วด้วยท่านผู้ชมครับเป็นการยิงหมัดมังกรออกไปนะครับก็สมชื่อมาเลยฮะหมัด Dragon Talon นะครับหรือว่าหมัดมังกรนะฮะเออปล่อยกิ้งกือออกไปได้นั่นเองนะครับเผา burn ไม่ burn นะครับกินคนยากกันเลยทีเดียวแล้วกูก็ตายนะครับโดนผู้หญิงฟันนะฮะ <laughs> เสียผู้เสียคนหมดเลยซาโบเพื่อนรักแต่เราก็จบ quest ที่นี่ได้แบบสบายๆครับผมนะโดยการต่อยนะครับนี่ครับผมมาหมัดเราแรงอยู่แล้วไงต่อไปครับผม quest ที่สองกันเลยดีกว่าครับผมก็ขึ้นเขานะครับนะขึ้นดอยกันแล้วตอนนี้นะครับไปหวดกับวัยรุ่นกะเหรี่ยงนะครับบนดอยนะ <laughs> นะไอ้พวกนี้นะครับมีความสามารถในการลื่นไถลพื้นได้ด้วยนะผู้ชมครับมึงดูดีๆนะเออกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามอนก็ทำมายังไงมึงดูดิ <laughs> กระเด้งกระดอนได้ด้วยกูเลยจะบ้าตาย blox fruit มึงทำอะไรเนี่ยเอ้ยฮะมึงแกล้งผู้หญิงพวกนี้ได้ยังไงแต่ด้วยความที่หมัดของเรานั้นแรงอยู่แล้วท่านผู้ชมครับก็ไม่คณามือละฮะเรียบร้อยครับผมตายโหงต่อไปก็ถึงเวลาจัดการเมียลูฟี่กันแล้วครับผม <laughs> ได้เวลาซาโบอินทีอาร์นี่ไม่ใช่นะครับเออไม่ใช่นี่มันไม่ใช่คนละคนกันนะครับนี่ใครก็ไม่รู้นะครับไม่ใช่แอนคอกสักหน่อยนะเออแล้วเราก็มีคนมาช่วยด้วยท่านผู้ชมครับเขาน่าจะฟาร์มอยู่เหมือนกันนะฮะก็ช่วยหน่อยแล้วกันได้น้องไม่ต้องแอร์ลงแอร์ไลน์อะไรทั้งนั้นแหละครับเออใครแรงกว่าคนนั้นก็ตายไปครับผมแค่นั้นเอง โอ้ยวัยรุ่นใช้บัตรอิเล็กโตกูใช้บัตรนักก็ทะลอนโคตรเข้ากันเลยเนี่ยวัยรุ่นสายบัตรด้วยกันนี่หวายน้องอ้าวตายเรียบร้อยครับผม <laughs> โดนฆ่าตายไปแล้วฮะโดนกูนี่แหละฆ่า <laughs> โอเคครับผมแล้วก็ยัดรัวๆครับผมวัยรุ่นแฮนคอกไม่ใช่แฮนคอกมึงใครไม่รู้นะครับโอเคมันอยากกลับมานะก็ถือว่าโชคดีแล้วกันไอ้หนุ่มหวดเลยแล้วกันนะครับเผาแม่งเลยแล้วกันอยากแดกมนุษย์ยากมานานแล้วนะครับได้ข่าวว่าสาวคนนี้อร่อยนะครับแล้วก็แดกไปเลยแล้วกันตายโหงเลเวล หนึ่งพัน เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ก็มาห้าวกันที่เกาะนี่เลยครับผมต้นไม้ยักษ์นะครับอืมมาเลยแล้วกันนะครับมีวัยรุ่นพลเรือเอกอีกแล้วไอ้พวกไอ้พวกวัยรุ่นพลเรือเดียวทำไมมันอยู่ไปเกิดจังวะแล้วดีนะครับเป็นวัยรุ่นหัวโล้นด้วยนะครับ <laughs> ใหม่แล้วครับผมโล้นฟุตนะฮะพาสองดาบตึงๆนะครับโอเคแล้วก็ยิงไปเลยฮะปาบุระปาเปียเข้าไปนะฮะอ้าวหายหายมาไอ้หนุ่มแล้วก็ยัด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 ทุบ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 ตายเออโคตรแรงนะครับกูบอกเลยตอนนี้มี skill C แล้วด้วยท่านผู้ชมครับนะเป็นการระเบิดภูเขาเผากระท่อมนะครับระเบิดทีนะครับกูบอกเลยต้นไม้ยักษ์นี้นะหายแน่นอนนะครับแต่กูก็ไม่อยากจะใช้เท่าไหร่ฮะเออเดี๋ยวเด็กว่าขี้โม้ <laughs> ทั้งๆที่มึงก็โม้ต่อไปนะครับมาสู้กับวัยรุ่นกิโลครับผมไอตัวนี้นะครับสมัยก่อนบ้านเขาขายกิโลนะครับเออไอตาช่างนั่นแหละฮะเออแล้วอยู่ๆเขาก็แดกนะครับเออกิโลตาช่างเข้าไปนะครับเนื่องจากว่าเขาเครียดนะช่วงนั้นอากาศมันร้อนนะครับเออผู้หญิงคนนี้ก็เลยแดกตาช่างเข้าไปนะครับเขาก็เลยกลายเป็นมนุษย์กิโลนั่นเองนะผู้ชมครับนี่เป็นไงเรื่องเล่าจากกูเองนะครับนะไม่ได้อิงจากวันพีซอะไรทั้งนั้น <laughs> เป็นโคตรมั่วเลยเวนโอเคครับผมมาสู้กันหน่อยแล้วกันนะครับผู้หญิงคนนี้เขามีน้ำหนักได้มากถึงกว่า หนึ่งหมื่น กิโลเลยนะผู้ชมครับนะหนักที่สุดในโลกแล้วนะครับแม่งโคตรตึงโคตรอันตรายนะครับนี่เอาเราก็ซัดเลยแล้วกันนะครับมึงมาเจอหมัดกูหน่อยใครจะตายก่อนกันมาดูกันดิเออเราตึงอยู่แล้วท่านผู้ชมครับไม่มีวันตายแล้วฮะเลือดกูเหลือ สองพัน แล้วตอนนี้ระเบิดไปก่อนครับผมล็อกแรกเหมือนเล็กตาซอยแล้วก็ยิงพลังหมัดมังกรทุบเข้าไปหนึ่งทีบุบแบบซัมเบ้แล้วก็เกือบตายโอ้เลือดเหลือสองร้อยนะผู้ชมไม่เกินไปแล้วไอ้หนุ่มเออมาดิยัดไปเลยตายแน่นอนทรงนี้เฮ้ยบุ้มเรียบร้อยโอ้ยได้ของมาด้วยเลเวล หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ครับผมเราย้ายมาที่เกาะตะลูเตานะครับนะเกาะที่มีเต่าอยู่บนที่หัวนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับมาสู้กับวัยรุ่น shark bite นะครับ <laughs> เออ baby shark หรือเปล่าพวกมึงเนี่ยพาดาบของอาลองมาอีกแล้วครับผมนะดาบเก๊อีกแล้วนะพวกมึงเนี่ยเออชอบพาดาบเก๊ไม่รู้ทำไมนะครับแต่พวกนี้ก็จัดการง่ายครับผมหมายถึงมันง่ายจริงหรือเปล่าไม่รู้มันจะฆ่ากูตายแล้วแม่งกระทืบกูตายไปรอบนึงแล้วท่านผู้ชมครับไอ้พวกนี้แข็งแกร่งเหลือเกินนะท่านผู้ชมฮะ <laughs> ที่นี่ฟาร์มค่อนข้างยาวนะครับผมก็อาจจะ skip หน่อยละกันเนาะเออ <laughs> ไม่งั้นละคลิปกูน่าจะประมาณแบบชั่วโมงหนึ่งเลยอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชม <laughs> โอเคเรียบร้อยเกาะเต่าที่มีช้างก้านกล้วยอยู่ที่นี่ท่านผู้ชมครับวัยรุ่นแจ็ค motherfucker นะครับนะช้างช้างช้างก้านกล้วยนะครับเราก็จะยัดไปเลยกันครับผมเราใส่เดี่ยวคนเดียวเลยฮะเออกลัวเปรตอะไรล่ะครับผมเออเราใส่เดี่ยวอยู่แล้วแต่ว่ามีโปรมาอีกแล้วท่านผู้ชมครับอะไรวะเนี่ยไอ้เกมโปรฟุตที่กูเบื่อเหลือเกินนะ และตอนนี้เราก็มาที่เกาะนี่กันแล้วครับผมฟาร์มกันอย่างยาวนานนะฮะมาที่เกาะพีซิงกันอีกรอบนึงแต่ว่าเออกูเห็นแล้วแวบๆนะครับเมื่อกี้นะฮะมีคนกินผลเทพเจ้าอีกแล้วครับผมเราต้องย้ายเซิร์ฟกันแล้วโอเคเซิร์ฟนี้น่าจะไม่มีใครฮะน่าจะ easy อยู่ครับผมมาจัดเลยละกันนะฮะฟาร์มกับโครงกระดูกครับผมนะไม่มีแรงจะต่อยกูแล้วมึงยังจะมาสู้กับกูอีกกูเผาทั้งเป็นเลยละกันฌาปนกิจครับไอ้น้องเออลงหลุมไปได้แล้วพวกมึงเนี่ยเฮ้ยขึ้นมาทำไมก่อนนะครับมาเพื่ออะไรนะครับนี่กูฌาปนกิจโชว์เป็นไงไรหนุ่ม <laughs> โคตรหลอยแรงแกงกูเนี่ยเป็นไงเรียบร้อยครับผมต่อยต่อยบึ้มยิงไปเลย บลาบลาเปรี้ยนะครับโอ้โหล็อกแรกไปแตะซอนก็ระเบิดภูเขาบอกกระท่อมตาย <laughs> หมายถึงกูนี่แหละตายนะครับโอ้โหเลือดเหลือนิดเดียวกูตายได้ไงเรามาจบภารกิจนี้กันเถอะไอ้น้องนะครับพังเข้าไปเรียบร้อยครับผมเลเวลเข้าสู่ สองพัน แล้วว้าวเหลืออีก สี่ร้อยห้าสิบเลเวลเท่านั้นนะครับเราจะตันกันแล้วฮะเราก็รับ quest สู้กับซอมบี้กันต่อเลยครับนี่ต่อยกับผีโครงกระดูกแล้วกูต่อยกับซอมบี้กันต่อเลยเออหลอยจริงๆเลยกูเนี่ยตอนนี้นะครับ mastery เราห้าร้อยกว่าแล้วนะครับใกล้ตันกันแล้วนะฮะ mastery ของเรานะครับโลกสามเนี่ยฟาร์ม mastery ง่ายนะเออใครอยากจะแบบเออของตันๆนะครับแนะนำเลยนะครับเพราะว่าอัปเดตยี่สิบเนี่ยเหมือนจะ rework ค่อนข้างเยอะนะผมแนะนำว่าดาบนะครับทุกเล่มเนี่ยควรจะตีบวกและก็ทำหกร้อยมัดไปเลยนะครับถ้าพวกมึงว่ากันเนาะเออจุดนี้ปิดเทอมนี่ไม่มีอะไรทำอยู่แล้วนะครับก็จัดไปดินะครับฟาร์มเลยยาวๆเออสักแปดล้านวันส่วนซอมบี้ก็กระจอกนะท่านผู้ชมครับนะทำอะไรกูไม่ได้อยู่แล้วครับผมมันมีความสามารถในการ warp เท่านั้นแหละฮะแต่ว่าเลือดกูก็จะหมดเหมือนกันนะครับเกือบไปแล้วเลเวลสองพันเก้าสิบเก้าครับผมตอนนี้เรามาที่เกาะสับปะรดนะครับเกาะผลไม้ของเรานั่นเองท่านผู้ชมครับนะอยู่ในเครือเดียวกับเกาะบิ๊กมัมนั่นเองนะผู้ชมเออเราจะอยู่ที่นี่กันแบบยาวๆอยู่พอสมควรนะผู้ชมนะแล้วนี่กูก็วิ่งหามอนแต่ว่ากูก็ต่อยมอนผิดนะท่านผู้ชม <laughs> คนละมอนกันนะตอนนี้นะครับโอ้โหใกล้จะหกร้อยมัดกันแล้วท่านผู้ชมเอ้ยหมัดเราจะแบบโคตรแรงมหาแรงกันแล้วนะฮะกูบอกเลยโคตรตึงโคตรอันตรายแน่นอนนะฮะหมัดนี้นะครับเออใครได้ดีนี้ไปนะครับบอกได้คำเดียวว่า easy แล้วไม่ต้องทำเปรตอะไรแล้วนะครับนะเป็นซาโบยาวๆหวดยับยับหวดยับยับนี่ต่อยต่อยนี่โอเคเรียบร้อยครับผมเลเวลสองพันหนึ่งร้อยแล้วนะครับต่อไปก็มาฟาร์มกันอีกชุดหนึ่งนะครับนะก็อยู่บนนี้แหละนะครับเออลากมอนกันก่อนนะแล้วก็เผานะครับฌาปนกิจไปหนึ่งทีนะครับแล้วก็ต่อยตายไปไม่มีอะไรยากแล้วนะครับหนังจังหวะนี้นะครับเหลือแค่ฟาร์มเวลให้ตันอยังเดียวเท่านั้นแหละฮะตอนนี้นะครับเรียบร้อยตายไปครับผมเลเวลสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าครับผมได้เวลาสู้กับบิ๊กมัมกันแล้วครับผมยาวๆกันเลยนะครับตัวนี้ตัวปั๊มเวลชั้นดีเลยนะฮะมาเลยแล้วกันครับผมกูใส่เดียวคนเดียวเลยนี่อย่าว่านะอาจจะมีโปรมาก็ได้นะท่านผู้ชมครับเราก็รีบต่อยไปก่อนแล้วกันนะฮะไม่น่ามีแล้วรอบนี้โอเคขอไว้เลยครับผมใส่เดียวกับบิ๊กมัมมาคิดดูละกันนะบังซาโบเรานะครับโคตรตึงโคตรอัตลุยนะเออหมัดมังกรหกร้อยมัดเลยไงโคตรเท่นะครับสับยับยับโอ้โหมันอะไรสับกูยับเลยนะครับโอ้เลือดกูแทบเล็ดต่อยกับกูอยู่พักหนึ่งครับผมกูตายเลยฮะแล้วก็เหมือนจะมีคนมาพอดีด้วยนะครับก็ถือว่าดีแต่กูว่าไม่น่าใช่คนนะท่านผู้ชมครับน่าจะเป็นเทพเจ้าอีกแล้วแน่นอนนะทรงนี้นะครับเพราะว่าเลือดบิ๊กมัมมันเยอะนะฮะเออเรียบร้อยครับผมตายนะฮะ เออโปนั่นแหละครับผมโปแล้วกูก็ได้ดาบมาด้วยฮะดาบบิ๊กมัมนะครับโคตรตึงตัวเดียวเลยนะเนี่ยฟาร์มต่อยาวๆกันเลยดีกว่าครับผมท่านผู้ชมครับตรงนี้โอ้โหมอนไม่มีเลยฮะรู้เลยนะครับว่าใครทำนะฮะย้ายเซิร์ฟครับผมยาวๆไปฮะรวมมอนแล้วเราก็ฌาปนกิจรัวๆไปเลยครับผมแล้วก็ยิงพลังไปหนึ่งทีครับผมโอ้โหเด้งเหมือนยุงเลยนะสับยับยับพวละปะเปียชูละปะเปียนะครับนะล็อกแรกไปก่อนครับผมล็อกแรกแล้วก็ยิงครับผมตายนะฮะโอเคต่อย <laughs> กูตายอีกแล้วนะทำไมชอบมาตายตอนสุดท้ายทุกทีเลยว่าซาโบเพื่อน love นะนี่ขนาดเราก็เวลตันแล้วนะครับเลือดตันอะไรตันหมดแล้วเนี่ยยังมาตายอีกเลยว่าและตอนนี้เลเวลสองพั สามร้อยยี่สิบสาม แล้วท่านผู้ชมครับเราฟาร์มที่เกาะช็อกโกแลตกันต่อเลยฮะท่านผู้ชมครับเหมือนเดิมฮะอยู่ในเครือเดียวของของบิ๊กมัมนั่นแหละครับผมเกาะนี้เป็นเกาะของคาตาคุรินั่นเองท่านผู้ชมนะเกาะช็อกโกแลตนะครับโอเคนะโอเคยาวๆไปตรงนี้ใช่หมดเราหรือเปล่าดูทรงแล้วไม่น่าใช่ฮะเลี้ยวหัวเลยกูนะครับ <laughs> ยูเทิร์นเลยฮะท่านผู้ชมครับเออไม่งั้นเดี๋ยวเจ๊งนะฮะตายแน่นอนนะครับโอเคฟาร์มยาวๆไปครับผมรอมอนเกิดไปก่อนนะครับเราฟาร์มเร็วเกินไงเออหมัดมันแรงอะครับโทษทีน้องชายของมันแรงช่วยไม่ได้เรียบร้อยยิงไปดิบูลาปาเปียบูลาปาเปียต่อยต่อยต่อยยับยับต่อย <laughs> เรียบร้อยตายหงไปเลยเลเวล สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ก็มาฟาร์มกันอีกฝั่งหนึ่งละกันนะท่านผู้ชมครับเออมอนมันก็อยู่ใกล้ๆอะไรรอบนี้นะครับนะเออไม่ค่อยมีบอสแล้วนะครับเหมือนบิ๊กมัมนี่ก็เป็นบอสตัวสุดท้ายแล้วนะครับของการฟาร์มนั่นเองท่านผู้ชมครับซึ่ง easy มากเลยนะครับก็มีการเทคนิคการฟาร์มได้สองแบบนะก็คือจะฟาร์มบิ๊กมัมยาวๆเลยก็ได้นะครับหรือจะฟาร์มมอนเล็กๆพวกนี้ก็ได้นะฮะถ้าหมัดเราแรง นั่นแหละฮะใกล้จะปิดฉากตัวนี้กันแล้วครับผมเราจะได้ย้ายเกาะกันอีกไม่ช้านี้แล้วนะจะไปเกาะสุดท้ายนั่นเองครับไอ้น้องนะครับแล้วก็หวดไปเลยเอาหายหายออมอยู่นี่ <laughs> เผาแม่งเลยแล้วกันเมื่อกี้เราฟาร์มนอกปราสาทช็อกโกแลตไปแล้วนะครับตอนนี้เรามาฟาร์มในปราสาทกันบ้างฮะไอ้พวกนี้ก็เป็นมอนของคาตาคุริแหละครับผมลูกน้องมันนะฮะก็ไม่กระนามือแล้วครับดูดิกูไล่ต่อยแบบ <laughs> เหมือนเด็กน้อยนะผู้ชมดูดิเผาไปเลยบุบะบะบะเบียบุบะบะเบียนะครับนะเออต่อยเล่นเลยนะครับลากมันมาสองตัวแล้วกันนะครับจะได้ฌาปนกิจพร้อมกันเลยพวกมึงเออไปอยู่บนสวรรค์กันเลยนะเออเรียบร้อยนะครับกูจะตายอีกแล้วเว้ยอะไรวะเนี่ยตายบ่อยเหลือเกินและแน่นอนนะครับเราก็ปิดฉากเกาะนี้ได้แบบสบายๆครับผมเพราะเราเข้าสู่เลเวล สองพันสี่ร้อย กันแล้วมาที่เกาะสุดท้ายคือเกาะหิมะนะครับที่เป็นอีเวนต์นั่นเองท่านผู้ชมครับตอนนี้เลเวล สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก แล้วท่านผู้ชมครับนี่คือมอนชุดสุดท้ายที่เราจะฟาร์มแล้วนะครับระหว่างที่ฟาร์มนะครับขอไปขายผู้โชคดีที่ได้ไอดีนี้ไปเลยละกันนะครับนะก็คือน้องคนนี้เลยนะฮะสามารถติดต่อนะครับรับรางวัลหรือไอดีนี้นะครับได้ที่ Discord หรือแฟนเพจ maoukuma ได้เลยนะจ๊ะส่วนใครที่ตอบคำถามนะครับในคลิปนี้นะครับผมจะแจกผลปีศาจนะครับผลไฟนะฮะห้าผลนั่นเองนะครับเดี๋ยวคัดเลือกไว้ให้เนาะบอกเลยว่าช่องเราแจกจริงอยู่แล้วนะผู้ชมครับเอออยากได้อะไรก็บอกเกเรซินได้เลยนะครับอยากให้ฟาร์มผลอะไรอยากแจกผลอะไรบอกได้เลยครับผมเพราะผมน้ำมันรวยนี่ รวยแต่เขืออย่าผัวแล้วกันนะผู้ชมครับตอนนี้มาที่มอนชุดสุดท้ายกันแล้วฮะเลเวล สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด แล้วท่านผู้ชมครับสู้กับวัยรุ่นนี่ครับผมหน้าตาอย่างกับแบทแมนนะพวกมึงเนี่ย <laughs> เออเป็นอะไรกับ ดีซีหรือเปล่ากูถามจริงนะครับเราก็ซัดไปเลยนะครับบูบะบะเบียบูบะบะเบียนะครับหนาไล่ต่อยไปครับผมนะโอเคครับผมอีกห้าตัว <laughs> บุลานะครับลากไปก่อนป๊อปป๊อปเอ้ยแต่หน้าตาเหมือนแบทแมนจริงนะเนี่ยแบทแมนจริงหรือเปล่าบุ่มนะครับหายไปเลยอีกไม่กี่ตัวเท่านั้นนะครับนะภารกิจของเราจะเสร็จสิ้นแล้วท่านผู้ชมครับสองตัวสุดท้ายกันแล้วนะฮะหวดไปเลยนะครับอย่าตายก็พอฮะขอแบบเท่ๆเรียบร้อยและเราก็เลเวลตันแล้วครับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับซาโบนะครับตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย และ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับใครยังไม่ได้ดู อี พี ก่อนๆก็ย้อนดูกันได้นะครับโอเคสำหรับ อี พี นี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้ฮะครั้งหน้าอยากให้ฟาร์มอะไรก็บอกกันได้นะครับแล้วก็ใครอยากแต่งตัวเป็นซาโบไปได้ที่แมปอนิเมะดีไซน์นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
พุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป